จ้ากลับมาอีกครั้งนะฮะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกับทางฝั่งของ Enter Books ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวคนต่อมานะฮะก็จะเป็นพี่สาวสุดสวยของเราจากฝั่ง Love กันบ้างแต่ว่า recap กิจกรรมสักเล็กน้อยนะครับเมื่อตอนต้นนะฮะที่เบิร์ดบอกไปก็คือวันนี้เรามีกิจกรรมสุดพิเศษนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะก็เรียกได้ว่าใครอยากอวยหนังสือเล่มไหนของตัวเองนะครับใครอยากขายหนังสือเล่มที่ตัวเองโปรดยังไงก็ตามเขียนมาได้ในคอมเมนต์นะตอนนี้เลยนะครับเพื่อลุ้นรางวัลนะครับเรามีหนังสือใหม่แบรนด์ละหนึ่งเรื่องนะครับจำนวนเรื่องละสองรางวัลรวมเป็นทั้งหมดแปดรางวัลมาให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันตลอดไลฟ์ของเราในครั้งนี้เลยนะครับอ่ะและรอบที่สองของเรานะตอนนี้นะมาทางฝั่งของ Love กันบ้างนะฮะเรียกได้ว่าหนังสือจากฝั่ง Love ก็มีแฟนๆนักอ่านของเราเนี่ยติดตามกันมาอย่างยาวนานยาวนานเยอะแยะมากมายหลายคนเลยทีเดียวและวันนี้บอกเลยว่าสองเรื่องสองรสชาติเข้มข้นสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับและคนจะมาร่วมพูดคุยกับโอ๊ตในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยขอเสียงปรบมือให้กับพี่จอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คืออีก
กลับมาเจอกันอีกแล้ว
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะก็เจอกันหลายรอบละนะคะแล้วก็แต่ละรอบ่แต่ละครั้งก็มีเรื่องราวความสนุกสนานนะครับแล้วก็ความเข้มข้นของนิยายมาให้ได้ร่วมพูดคุยกันนะครับครั้งก่อนเรามาคุยกันเป็นของมากกว่ารักใช่ไหมอ่า
ใช ใช่ค่ะวันนี้เราก็เปลี่ยนแนวมาเป็นของ Love บ้าง
ข้ามมาอยู่ประเทศไทยอ่ามาอยู่แฟนๆนักอ่านชาวไทยกันบ้างนะครับอ่ะพี่จอยก่อนพี่จอยจ๋าเดี๋ยวพูดกันอธิบายกันเล็กน้อยก่อนว่านิยายแนว
ใช่ใช่
Love เนี่ยมันมีลักษณะยังไงบ้างอ่า
อ๋อค่ะถ้านิยายแนว Love นะคะก็จะเป็นนิยายรักโรแมนติกแล้วก็ส่วนมากจะเป็นคนไทยแต่ง
คนไทยแต่ง
แต่ต้องแอบบอกกันว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะมีนิยายแปลเข้ามาอยู่ในแบรนด์ Love ด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อุ๊ยเอาแค่นี้พอโอ้ยเอาแค่นี้พอ
เอ้ย เนี่ย spoil อะเราอะ
ใช่ ใช่ใช่อุ๊ยหลุดหลุดเลยอ่ะขอโทษทีนะคะ
ก็เรียกเรียกได้ว่าน่าน่าจะเปิดอีกหนึ่ง way
ใช่
ให้กับนักอ่านบ้างนะครับ
ใช่ค่ะต้องบอกพอเป็นนิยายรักโรแมนติกเรามีจะได้มีหลากหลายรูปแบบให้นักอ่านแบบได้เลือกสรรกันว่าแบบชอบแบบไหนแนวไหน
อ่า บางคนอาจจะแบบเอ้ยอยากอ่านนิยายแปลที่เป็นแนวแบบโรแมนติกหวานๆบ้างนะครับ
ใช่ เพราะว่าอย่างนิยายอ่าที่เราบอกกันรักโรแมนติกบางทีมันก็จะมีทั้งแบบแฟนตาซีด้วย
อ่า
แนวพีเรียดเราก็มีคือก็จะมีแบบเหมือนเป็นหลายๆทางเลือกให้กับนักอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีถ้าเราอ่านไปในแนวเดิมเดียวๆกันแบบจะว่าถ้าเป็นแฟนเอ่อคนที่อ่านนิยายรักโรแมนติกทั่วไปสมมติจะว่าถ้าอ่านมาอย่างน้อยก็เป็นห้าปีสิบปีหลายๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายทางเลือกมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อืม อ่า อ่าอาจจะแบบเหมือนเหมือนกินเมนูเดิมๆก็เปลี่ยนอาหารสักเล็กน้อย่นะครับ
ใช ใช่ค่ะ
ให้ชีวิตมันมีความแบบกลมกล่อมอ่านะครับ
ใช่ ก็เหมือนกับอ่านิยายเล่มใหม่ที่เราจะมาแนะนำนี้
อ่ะดึงเข้ามาสวยงามโดยคุณพี่ของดิฉันนะคะอ่ะวันนี้เรามีนิยายทั้งหมดสองเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
สองแนวด้วยกันอ่ะมาเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือเล่ห์สมรส
สมรสใช่ค่ะเล่มนี้เล่มนี้
เป็นหนังสือในชุดของสุดท้ายก็เธอ
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยนักเขียนที่ชื่อว่าคุณ
อุณหภูมิปกติ
อุณหภูมิปกติเอ้ยชื่อนี้เราคุ้นหูคุ้นตากันมาก
ใช่ จริงๆบอกแค่ชื่อเราก็รู้สึกประทับใจเนอะก็ดูเอ้ยเก๋ๆชื่อเก๋
อืม น่าจะอบอุ่น
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาถึงเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวยังไงบ้าง
ใช่ต้องบอกก่อนว่าอย่างชุดสุดท้ายก็เธอเนี่ยจะมีสามเล่มด้วยกันเพราะว่าจะเป็นสามหนุ่มหล่อนะคะ
ครับ อ่า คล้ายๆนึกภาพนะสามหนุ่มสามมุม
ใช่อันนี้ก็เป็นสามหนุ่มสามแบบเลยใช่
เก่ามากเลยอะบางคนแบบใครคะหนูเกิดไม่ทัน
อุ๊ยแต่ตอนนี้เขามีการมาแบบรีเมคใช่ใช่มีมาทำอีกรอบแล้วด้วย
กลับมาอีกรอบ ถ้าทุกคนไม่รู้จักสามหนุ่มสามมุมนะคะมอสปฏิภาณกบทรงสิทธิ์แล้วก็พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะคะก็ไปหาดูนะ
ใช่ใช่
นี่คือกลิ่นอายของแนวสามพี่น้องอ่า
ใช่สามพี่น้องนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกตัวละครคือมีความเกี่ยวเนื่องกันอันนี้จะเป็นเล่มที่สองของชุดและเล่มแรกก็คือเสน่ห์ร้าย
เล่มแรกของเรานี่คือออกไปตอนไหนพี่พี่จอย
น่าจะเป็นงานหนังสือครั้งแบบน่าจะเป็นปีที่แล้วหรือเป็นปีแล้ว
อ๋อคือออกมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็อุ้ยอย่างนี้ก็เรียกว่า
ใช่สักพักแล้วใช่ค่ะ
แฟนๆก็คือรอกันแบบ
ใช่รอ
ยาวนานเหมือนกันนะเนี่ยอืม
ใช่เพราะต้องแอบบอกก่อนว่าอย่างตัวละครพระเอกของเล่มเนี้ยเนี่ยก็คือมีแบบเขาเรียกว่ามีความไปโผล่อยู่ในเล่มเสน่ห์ร้ายก่อนหน้านี้แล้ว
อ่าเป็นกิมมิคเป็นกิมมิคนัก่อ่านบางคนจะรู้สึกว่าอีตาคนนี้มันไข่วะ
ใช ใช่แต่ว่าอ่านเราจะชอบนะเพราะนี่ส่วนตัวก็คือชอบเลย
แบบ อ่า ชอบคนนี้เลย
ในแง่ของความว่าเฮ้ยทำไมผู้ชายแบบดูกวนๆอ่ะคือความกวนๆของผู้ชายสักคนหนึ่งก็จะมีความมีความมีเสน่ห์บางอย่างอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า เขาเป็น อาชีพเขาเป็นศัลยแพทย์เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าพอมีความเป็นหมอ
มีทั้งความรู้มีทั้งอ่า
มีทั้งอ่ามีความกวนๆด้วย
คราวนี้ก็เป็นแบบหมอแบบหมอแบบกวนประสาทอะ
ใช่ใช่ถ้าเราแบบ
หมอปักจัดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
อ่าใช่มีความกวน
อันนี้เล่มที่แล้วนี่คือเป็นเรื่องของคนพี่หรือว่า
ๆคนอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพี่อ่ะคนกลาง
เป็นเป็นพี่คนกลางอ่า
คนกลางอันนี้จะเป็นพี่ชายคนโต
อ๋อเป็นเรื่องของพี่คนโตบ้าง
ใช่แล้วก็เล่มสุดท้ายคือเป็นน้องชายคนเล็ก
เนาะ ก็คือปิดจ็อบอ่าเป็น
ใช่ปิดจ็อบแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้มีกำหนดวางวางแผงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราจะมากลับมาอัปเดตกันอีกทีนึง
อืม อยากให้พี่จอยช่วยเล่าเรื่องย่อสักเล็กน้อยได้ไหมอ่าสำหรับเรื่องนี้
ได้ค่ะก็สำหรับเล่มนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของต้องบอกอย่างพระเอกพระเอกเป็นหมอเมื่อกี้อย่างที่เราทราบกันนะคะเหมือนถูกจับให้แต่งงานเออพอถูกจับความรู้สึกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักอ่า
อ่า เศร้าอ่ะ น้ำตามันแบบหัวตามาเลยอ่ะมันแบบ
ใช่ใช่มีความแบบอ่าแต่ว่าเขาก็มีเหตุผลบางอย่างที่จำเป็นจะต้องแต่งด้วย
โอ้น้ำตามันลึง อ่า
อ่าแต่ว่าพระเอกรู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงสักวันหนึ่งฉันก็ต้องวางแผนไว้แล้วฉันจะต้องหย่า
อ๋อ
อ่าวางกำหนดไว้แล้วว่าอ่าฉันแต่งตามหน้าที่ที่จะต้องทำ
ก็คือเหมือนแบบอ่ะถ้าครอบครัวจัดมาให้เนี่ย
ใช
จะขัดห่น้าที่ลูกชายที่ดีก็น่าจะแบ่บเออ
ใช ไม่ได้เพราะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าพระเอกเล่มก่อนหน้านี้เสน่ห์ร้ายขัดใจมาเรียบร้อยแล้วขัดใจในแง่ว่าไม่ยอมแต่ง
ไม่ได้ อ๋ออีพี่คนกลางนี่คือแบบ
อ่าพอดีเขาไปจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่คนกลางตอนแรกเขายอมแต่งแล้วแต่ไปมาเหมือนเขาก็เหมือนมีความรักเกิดขึ้นอ่า
ไม่เอาอะไรเลย อ่า พ่อแม่ก็เลยปวดหัวไปรอบนึงละอ่า
อ่าเขาก็เลยเออตัว
มาฝากความหวังไว้กับอีตาคนโตบ้าง
ใช่ใช่คนโตพี่ชายคนโตคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่าเดี๋ยวฉันแต่งแทนก็ได้
เฮ้ยแต่เขามีความเป็นพี่มากเลยนะ
เพราะว่าอยากเสียใช่คือถึงเขาจะกวนๆแต่เขาก็มีความเสียสละว่า
โอ้เขามีความรับผิดชอบมากเลยอ่ะ
อ่าถ้าน้องมีคนที่รักอยู่แล้วน้องก็ไปแต่งกับคนที่รัก
เอ้
อ่า แล้วเขาก็เหมือนอ่ะเดี๋ยวฉันแต่งให้แทน
คืออยากได้ผู้ชายแบบนี้อ่ะ
ใช่ไหมคือแบบ
หาได้ที่ไหนวะ
ถึงเขาจะกวนๆดูปากร้ายที่เราคุยกันตอ้นแรกแต่เขาก็มีจิตใจที่แบบเออ
โอ อุ้ยเขาก็จิตใจดีอ่ะ
อ่ะคนรักครอบครัวเนอะ
เขารักครอบเออใช่เขารักครอบครัวจริง
ใช่ แต่พอมาแต่งกับคนที่ไม่รักความรู้สึกเขาก็แบบอ่ะก็ความคนไม่รัก
ก็ตามหน้าที่อ่ะ
อ่ะก็ตามหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยพอแบบพอแต่งก็ฉันกำหนดวันไว้แล้วฉันจะกำหนดหย่าไว้แล้วแหละ
อ่า ฉันมีไทม์ไลน์ให้เท่านี้
ใช่ใช่
ถึงวันนี้ปุ๊บเราแยกกัน
แต่ตัวนางเอกที่จะต้องมาแต่งด้วยเนี่ย
อ่า
เขารู้สึกว่าแบบเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางในการที่ไม่หย่า อ่าต้องบอกก่อนว่ามันมีความแอบมีความลับบางๆอยู่ในตัวของนางเอกด้วยระหว่างพระเอก
อืมว่า เขาอาจจะแบบแอบมีความแบบอยากเอาชนะเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเดี๋ยวต้องดูว่าแบบ
อุ้ยแสดงว่านางเอกต้องไม่ยอมคนเหมือนกันนะเนี่ยอ่า
อ่านางเอกก็ฉันฉันจะไม่ฉันจะไม่หย่า
อุ้ยเขาเรียกว่ามวยถูกคู่เลยนะอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอความสนุกของเรื่องเนี้ยมันมีความอ่าจากคนที่ไม่รักกันอ่ะบางทีความใกล้ชิดมันก็จะแบบก่อเกิดความผูกพันอะไรบางอย่างด้วย
อืม แต่อันนี้คือต้องต้องบอกว่า มันสุดขั้วเหมือนกันนะพี่จอย
ใช่
คนคนหนึ่งเนี่ยคือถูกกำหนดมาว่าต้องทำเพื่อครอบครัว
ใช่
แต่งกับคนที่แบบไม่ไม่ได้รักเลยอ่ะแล้วก็กำหนดชีวิตแล้วว่าฉันให้เวลาเธอเท่านี้เดี๋ยวฉันจะแยกออกไปหาคนที่ฉันรัก
ใช่ ใช่ ใช่
ส่วนนางเอกนี่ก็จะแบบไม่ได้
ใช่ฉันจะต้องทำตามหน้าที่อ่า
ถ้าคุณเลือกฉันแล้วฉันต้องทำหน้าที่นี้ให้สมบูรณ์เฮ้ย
ใช่ เหมือนครอบครัวถูกเลือกไว้แล้วว่าเอ้ยคุณตัวนางเอกจะต้องแต่งกับตัวพระเอกคนนี้นะ
อืม ไอ้ยมวยถูกคู่จริง
อ่านางเอกก็ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉันให้ดี
เฮ้ยเรียกได้ว่าไม่ไม่ได้ว่าเป็นแค่ตัวพระเอกเท่านั้นที่ character น่าสนใจนะโอ๊ตมองว่านางเอกนี่ก็น่าใช่ย่อยเหมือนกันนะ
นางเอกด้วยใช่ก็เลยบางทีพอเราอ่านเริ่มต้นว่าแบบเฮ้ยแล้วนางเอกเขาต้องมีทำไมเหตุผลที่เขายังอยากอยู่กับพระเอกอะ
อืม อืม
แล้วพระเอกเล่มเนี้ยต้องบอกว่ามันมีความพิเศษอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากบางทีเราอ่านนิยายเราจะชอบแบบหุยพระเอกที่ร้ายกับทุกคนดีกับเราคนเดียวชอบไหม
อ่ะร้ายก็ ฉันคือนางเอกที่ยืนหนึ่งอยู่บนนิยายเรื่องนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่นี่เป็นเหมือนกันแบบร้ายไปกับทุกคนเลยค่ะแล้วก็มาดีกับฉันคนเดียว
แต่ว่าดีแต่ว่าเรื่องนี้
เรื่องนี้อะคะดีกับทุกคนแล้วก็อะไรคะร้ายกับเราคนเดียว
ดีกับทุกคน ร้ายกับฉันคนเดียว
ใช่
ไอ้
ใช
ไอ้ อ่ยากจะตบพระเอกจริงๆเลยฟังแบบนี้
ใช่คือเราก็แบบเฮ้ยเพราะว่าเราอ่านหนังสือสมมติเพราะว่าทุกทุกคนน่าจะอ่านนิยายกันมาแบบเป็นร้อยอะถ้าถามเปรียบบางคนเป็นพันเล่มส่วนมากเราจะเจอในแบบที่เราชอบนี่แหละอ้าวลองมาแบบอ้าวแล้วทำไมต้องมาร้ายกับฉันคนเดียวแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า อืม เออ แต่ว่ามองว่ามันน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับเซตซีรีส์เรื่องนี้นะเพราะว่าแฟนๆนักอ่านอาของทาง
ใช่
Love ก็จะ อ่าแนวก็จะเป็นความรักโรแมนติกสมหวังกันแบบพ่อแง่แม่งอนแบบ
อ่า ใช่ ง่าย
เรียกว่าเป็นแบบฉบับที่เข้าใจได้ง่ายแต่ว่ารอบนี้มันจะมีความแบบเหมือนเหมือนเป็นต้มจืดแต่ใส่พริกไทยเยอะหน่อยอ่าก็น่าจะเรียกได้ว่าชูรสชาติแล้วก็น่าจะสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนๆนักอ่านนะครับอ่ะแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นแนวรักโรแมนติกอย่างที่พี่จอยบอกไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือพระเอกมี
ๆใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
character ที่น่าสนใจ เป็นหมอนะฮะปากร้ายนิสัยกวนๆแล้วก็นางเอกก็เรียกว่าอย่างที่ว่าบอกไปเป็นมวยถูกคู่
ใช
นะครั่บสมน้ำสมเนื้อกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้เป็นเล่มที่สองนะครับเป็นภาคต่อแล้วก็เราจะมีทั้งหมดสามเล่มด้วยกันนะครับมีเสน่ห์ร้ายมีเล่ห์สมรสแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่กำลังจะตามมานะครับก็คือใกล้เกินรักนะครับซึ่งอีกอีกนานไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ เกินหลัก น่าจะอีกสักพักนะคะสักพักแต่ถ้ายังไงถ้าเรามีข้อมูลว่าเราจะเปิดขายเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราเราน่าจะได้กลับมาพบเจอกันอีกที
อีกสักพัก อ่า แต่เรียกได้ว่าถ้าถ้าจบเรื่องนี้ไปนะคนอาจจะต้องแบบ
ใช่ต้องเพราะว่าตอนนะ
เอ้ยฉันอยากดูเรื่องสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าตั้งแต่เล่มแรกอ่ะก็จะมี character ของหนุ่มเขาเรียกว่าหนุ่มที่เป็นน้องคนสุดท้อง
อ่า
เหมือนเขาเป็นนักฟุตบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ย
เนี่ยและเดี๋ยวคอยดูนะ
เราแอบหลุดอะไรออกไปอีกแล้ว
และเดี๋ยวคอยดูนะอีน้องคนสุดท้องมันต้องมาออกเล่มนี้นึกออกป่ะแล้วคนก็จะแบบอยากอ่านแยะ
อ่าเดี๋ยวต้องดู ใช่
พี่จอยใจร้ายจังเลยนะ
ต้องบอกก่อนว่าแบบเสน่ห์ของพระเอกของอุณหภูมิปกติเนี่ยน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของนักอ่านนิยายรักหลายๆท่าน
อืม
เพราะอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเราจะอินฉันคือนางเอก
อืม
ในทุกๆเรื่องที่เราได้อ่านเลย
โอ๊ตมองว่า character ตัวละครเนี่ยน่าจะเขาเรียกว่า touch คนได้ง่าย
ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้ลึกจนแบบเราเข้าไม่ถึงมากขนาดนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่น่าสนใจอ่ะนี่คือเล่มที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งอ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ฉีกเลย
ใช่ใช่ ฉีกเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจครั้งใหม่ของแนว love เหมือนกันนะครับชื่อเรื่องว่าเป็น
ใช่ค่ะ
Magic Moment ห้วงปาฏิหาริย์นะครับโดยนักเขียนของเราก็คือคุณ
ปราตรีปยา
ปราณปริยานะครับอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวยังไงบ้างพี่จอย
อย่างเล่มนี้นะคะเอ่อเป็นนิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี
แฟนอ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเนี่ย
ใช่ Magic Moment อันนี้มีความแฟนตาซีมาเลย
Magic Moment
เพราะอันนี้เราเราก็สามารถ spoil เล็กๆได้เลยเนาะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าเล่มเนี้ยพระเอกอะต้องบอกว่านางเอกเป็นนักเขียน
นางเอกเป็นนักเขียน
ถ้านางนางเอกเป็นนักเขียนนะคะแต่พระเอกของเรื่องนี้
อ่า
เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวร้ายในนิยายของนางเอก
อ่าถ้าคนนึกภาพไม่ออกจะอาจจะนึกถึงเรื่อง W
อ่าซีรีส์
อ่าซีรีส์ W ก็คือเป็นตัวละครที่นางเอกเป็นเขียนนี่แหละแต่ว่าถ้าเป็น
ใช่
W นางนางเอกจะเป็นแบบนักวาดอาวาดการ์ตูนอะไรเงี้ยตอนนี้คือเป็นตัวละครในนิยาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็หลุดออกมาในโลกแห่งความจริงแต่ตัวละครนั้นเป็น
ใช่ค่ะ ตัวร้าย
ตัวร้ายนี่แหละคือความน่าสนใจ
ใช่แบบ
ไม่ใช่พระเอกหลุดมานะจ๊ะเป็นตัวร้าย
ใช่ เพราะบางทีถ้าเราแบบเฮ้ยคนที่หลุดมาก็น่าจะเป็นแบบพระเอกหลุดมาหาเราสิ
พระเอกชวนฝันของฉัน่ที่ฉันแบบสร้างเขาขึ้นมา
ใช ทำ ใช่
มันก็จะดูสมหวังง่ายไปไงอ่า
ใช่ อย่างเล่มนี้ก็เลยแบบอย่างที่บอกว่าเราเป็นตัวร้ายที่หลุดออกมาเพราะว่าอย่างตัวร้ายตัวเนี้ยเออเขาเรียกว่าไงเป็นคนที่แบบเหมือนขาดความรัก แล้วมีพบเจอแต่ความผิดหวังด้วย
เนี่ยแล้วใครเป็นคนทำก็แกนี่แหละนางนางเอกใช่ไหม
นั่นสิ ใช่ ทำไมมันร้ายขนาดนี้
เอ้ยทำไมฉันแค้นแทนวะ
ใช่เรามีความอินแค่นิดเดียวเนอะเพราะว่าเราคุยเขาแบบเหมือนแบบเราก็อย่างในนิยายนะคะก็ตัวร้ายตัวเนี้ยแหละก็คือเขาเรียกว่าถูกฆ่าตายโดยหญิงคนที่เขารักมากด้วย
เอออินมากเลยอะ เนี่ยนางเอกอะ
เขาก็เลยยิ่งไม่สมหวังเข้าไปอีก
นางเอกทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
ใช่แต่พอถูกก่อนที่ถูกเอ่อก่อนที่เขาจะตายในในนิยาย
ในในเรื่องของเขา
ในนิยายเนี่ยเหมือนเขาก็ได้อธิษฐานเนอะเขาอยากจะเจอคนที่ลิขิตชีวิตเขา
อ่ะ ใครก็ตาม
ใช่ที่ทำร้ายชีวิตฉัน
ที่มันกำหนดชีวิตให้ฉันเป็นแบบนี้อุ๊ยดูดิอุ๊ยแบบปฏิหารย์มากเลยอะ
ใช่อุ๊ย ปาฏิหาริย์มีจริง ห่วงปาฏิหาริย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหยิบหนังสือเลยค่ะ
หัวปฏิหารย์เดี๋ยวทีมงานเขาช่วยเก็บ
ห่วงปาฏิหาริย์
หนูขอโทษค่ะหนูขอโทษนะคะคุณพระเอกในเรื่องหนูขอโทษอุ้ย
อันนี้เราไม่ต้องตัดออกละกันเนาะ ใช่ค่ะขอโทษค่ะเราจะพูดด้วยความ
พี่จอยของเขาแรงจริงอ่ะ
ของแรงมากค่ะเดี๋ยวเราจะทำให้พระเอกเล่มนี้สมหวังนะคะคุณโอ๊ตเนาะ
อ่า
ก็หวังว่าจะยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ
ขอโทษนะขอโทษนะ อย่าโกรธเขานะ
ใช่ค่ะตกใจเลย
อย่าโกรธกันนะนี่บอกได้เลยว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่
เดี๋ยวกลับมาไว้ที่เดิมก่อน
น่าสนใจมากเลยทีเดียว
เราเล่าไปเมื่อกี้เราก็ตกใจไปด้วยเลยเพราะอยู่ๆก็ตก
คุณผู้ชม ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะไม่มีสลิงดึงนะอันนี้ของจริงนะอ่ะบอกเลยว่า
ใช่ใช่ค่ะไม่มีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่บอกไปคือมันเป็นแบบเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขียนก็เอาพระเอกออกมาชีวิตก็จะสมหวังแต่คือเรื่องเนี้ยเขาตัวละครที่เป็นตัวเรียกว่าเป็นพระเอกแต่ในคราบของอดีตเขาเป็นตัวร้ายในเรื่องเนี่ยเขาแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำว่าชีวิตที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันถูกกำหนดโดยแบบนักเขียนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีระยะเวลาเท่าไหร่นะ
เขาบอกอ่าใช่พออ่าเมื่อกี้ที่เราเล่าค้างๆไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อกี้นี้เออพอก่อนที่เหมือนเขาอธิษฐานแล้วว่าเขาอยากจะมาพบเจอคนที่เขาแบบกำหนดชีวิตเขาว่าทำไมให้แบบชีวิตเขาดูเลวร้ายขนาดนี้แล้วเขาก็ได้แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรพอ
หนึ่งปีป่ะ <laughs> กำหนดชีวิตเขา อ่า
เขาก็ได้เข้ามาอยู่ในชีวิตจริง
อ่าได้ได้ออกมาจากหนังสือ
ในโลกแบบปัจจุบันได้ออกมาจากหนังสือเลยมาพบเจอกับตัวนางเอกคนที่กำหนดชีวิตเขาจริงๆแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นชีวิตนางเอกก็ย่ำแย่มีหลากหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ร่างแบบให้ร่างกายและจิตใจเขาไม่โอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม สมควรเธอมันต้องโดน
ช่างโหดร้ายอันนี้มาจากตัวร้ายในนิยายเลยป่ะอ๋อไม่ใช่
<laughs> นี่คือตัวร้ายผู้หญิงที่อยู่ในเรื่องนั้น
ตัวร้ายผู้ใหญ่โอ้ใช่ใช่
นี่คือคนที่ฆ่าพระเอกเลยหลุดมา
ใช่ใช่ใช่หรือว่าคนนี้คือคนที่ฆ่าเหรอไม่น่าจะเนอะ
ใช่ นี่แหละอินมากนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเนี่ยพอพอแนว love ของเราเนี่ยเริ่มจะหา solution ใหม่ๆให้กับนักอ่านเนี่ยโอ๊ตมองว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่ง experience ที่น่าสนใจมากๆเลยนะแบบ เราอาจจะอยู่กับความรักที่สมหวังเข้าใจง่ายๆกันมาในสักระยะหนึ่งแล้วเรียกได้ว่านี่
ใช่
ใครที่อยากจะลองก้าวเข้ามา
ใช่ค่ะ
ในฝั่งของมากเอ้ยในฝั่งของ love เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่เพราะเหมือนก็จะฉีกจากสิ่งที่เราแบบนิยายที่เราอ่านด้วยในความรู้สึกอ่าจอยในส่วนหนึ่งอะนะคะว่าเฮ้ยพอเราอ่านแบบเออก็ก็ลองดูพระเอกที่ลองมาจากนิยายที่เราอย่างอันอย่างเล่มเนี้ยนางเอกเป็นตัวกำหนดเองด้วยแต่อันเนี้ยคือถึงแม้จะเป็นตัวร้ายแต่พอแบบเอ้ยได้ออกมาหลังจากเมื่อกี้ที่เรารู้ว่าเฮ้ยพระเอกออกมาด้วยความแค้น
อ่า อืม อืม
เราเราเขาจะเกิดเป็นความรักได้ยังไงอ่ะเออคนที่แบบ
เขาจะรักกันได้ยังไงอ๋อ
มาจากความแค้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนอย่างตัวตัวพระเอกเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้ในสิ่งในโลกปัจจุบันแบบเนี้ยใช่ว่า
ในโลกความจริงอ่ะอ่ะในโลกแห่งความเป็นจริง
เออแล้วในปัจจุบันเนี้ยมันคืออะไรยังไงบ้าง
และอย่าลืมนะเขามีเวลาแค่หนึ่งปี
หนึ่งปีใช่
น่าจะครบทั้งเรื่องราวของความรักความแค้นความเศร้าและความสมหวังอย่างแน่นอน
ใช่ ใช่เหมือนเหมือนมีเวลาหนึ่งปีในการที่เขาเรียกว่านางเอกจะต้องเรียนรู้แล้วก็ชดเชยในสิ่งที่เหมือนทำให้พระเอกผิดหวังต่างๆนานา
เรียนรู้ สมควรแกสมควร
<laughs> สมควรโดนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับอ่ะเรียกได้ว่าความสนใจความจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับก็คือเป็นนิยายแนวรักแฟนตาซีนะครับแล้วก็ใครที่นึกภาพไม่ออกก็คือแนวแนวในอ่าเรื่องของแบบ W นั่นเองที่เราเข้าใจกันนะครับแล้วก็โครงเรื่องเนี่ยนอกจากจะมีความแฟนตาซีแล้วก็ยังมีตัวละครที่มีมนต์เสน่ห์ที่น่าสนใจแล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะเปิดประสบการณ์สำหรับนักอ่านในฝั่งของ
ใช่
Love เนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยไปนะครับอ่ะสุดท้ายจ๋าอยากให้พี่จอยช่วยฝากผลงานอื่นๆใดๆก็ได้ในในในฝั่งของ
ได้ค่ะ
Love บ้าง
ได้ค่ะก็ผลงานของ
ครับ
Love ที่จะเป็นเล่มใหม่ในงานหนังสือนะคะก็จะมีทั้งสองเล่มนี้ที่เราแนะนำไปแล้วก็จะมีเรื่องภาพรักลวงค่ะภาพรักลวงก็จะเป็นอีกหนึ่งเล่มที่เราฉีกเขาถ้าเห็นปกหรือว่าเห็นเนื้อหาของเรื่องคือฉีกความเป็น Love ที่ทุกทุกท่านเคยเห็นกันเลยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกเล่มที่เราฝากไว้ด้วยพร้อมกับ
ส่งท้ายปลายปีกันได้แบบ
ใช่
นะ
แล้วก็ในเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสครั้งหน้าก็จะอยากจะหานิยายสนุกสนุกของ Love มาแนะนำกับนักอ่านให้ฟังอีกนะคะ
ครับ อย่างที่บอกพี่จอยบอกไปตอนต้นนะครับนอกจาก Love เป็นของอ่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักเขียนของคนไทยกันไปแล้ว
ใช่
ปลายปีนี้และต้นปีหน้าก้าวเดินกันไปในรูปแบบใหม่จะมีนิยายแปลมาให้ทุกคนได้ร่วมติดตามกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่นะครับอยากติดตามโปรโมชั่นอื่นๆใดๆนะครับเรื่องราวข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมจากทางฝั่ง
ใช่ค่ะ
Love กันบ้างเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะครับที่ Facebook Love by แจ่มใสของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ไงขอบคุณสาวสวยของเรามากเลยพี่จอ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ยขอบคุณนะครับและเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากทางฝั่งของใครบ้างเอ่ยไปตำหนักมากกว่ารักกันมาดีกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพบกันครั
เย้
บ